รอชมรถพิเศษสินค้านะครับ หนึ่งสี่ศูนย์สี่ รถบรรทุกหินกลับมาจากเส้นทางสายสุพรรณบุรีครับ เราจะกลับ ลาดกระบังนะครับ นี่เป็นรถบรรทุกหินโรยทางนะครับ ไปซ่อมบำรุงทางสายสุพรรณบุรี แม้สายนี้ปัจจุบันจะมี ขบวนรถวิ่งเพียงสัปดาห์ละขบวนนะครับ แต่ก็ยังคงต้องบำรุงรักษาเส้นทางนะครับ เตรียมไว้เผื่ออนาคตนะฮะ ทางสายนี้ยังไม่ได้ยกเลิกนะครับ มีแผนที่จะ มีแผนมีโครงการที่จะทำต่อในอนาคตนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ตามสภาพไปก่อนนะฮะ รอโปรเจกต์ใหญ่ เชื่อม ทางลัดเหนือใต้นะครับ เลี่ยงเมืองไม่ต้องเข้ากรุงเทพ สุพรรณบุรีภาชีครับ ก็จะเป็นทางแยกหนองปลาดุก สุพรรณบุรีไปภาชีนะครับ โครงการใหญ่ในอนาคตที่จะทำ จริงตอนนี้ก็มีโครงการย่อยอยู่นะครับ มี ทำยาสินค้าที่ศรีสำราญนะครับ แต่ก็ เงียบหายไปนะครับ ยังไม่มีการขนส่งจริง เดี๋ยวก็รอดู นะครับ เพราะเห็นว่าทำ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับ อาจจะรอโครงการ ซื้อแค่สินค้า เก้าร้อยสี่สิบหก คันนะครับ ที่ เพิ่งได้รับอนุมัติไปนะครับ สับเปลี่ยนหมุนเวียนพนักงานด้วยนะครับ ทั้งฝ่าย โยธาและฝ่ายช่างกลนะ